สากมันสิดีดอีหยังกระดอกกระเดียเดี๋ยวสาก อย่าดีด มันตกลงไปเดี๋ยวรถก็เหยียบตายหรอก เอ้ยคือเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในช่วงเย็นของฤดูหนาวนะฮะว่าทุ่งนาที่มันไม่มีข้าวแห้งแล้งนะทุกคนมันเป็นยังไงบ้างนะครับเอ้ยอย่าโดดไม่จะโดดไปใส่น้องแรงเยอะ กำลังพาไปกันโอ้ยกำลังพาไปอยู่กำลังพาไปอยู่ไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดแล้วไม่ต้องโดดไม่ต้องดิ้นด้วยไม่ต้องดิ้นไม่ต้องโดดกลับเข้ามากลับเข้ามากลับเข้ามา เอาแงนแงนเอาแงนแงนแงนอย่ากัดสายไอ้เข้ามาไอ้เข้ามาไอ้เข้ามา ไอ้เข้าทางเข้าทางเข้าทางไอ้ พี่น้องมาแล้วพี่น้องคอลเลกชันแรกของวุ่นวายสตอรี่ตั้งแต่เฮ็ดช่องมา1 ปีตอนนี้เรามีเสื้อคอลเลกชันแรกของวุ่นวายสตอรี่แล้วทุกคนว้าวเป็นเสื้อคอลเลกชันนะครับผลิตจากผ้า cotton แท้ 100% ใส่สบายระบายอากาศดีมากนะครับทุกคนมีข้าวสากข้าวเหนียวข้าวสวยข้าวเจ้านะครับคอลเลคชันแรกจะมีทั้งหมดด้วยกันถึง2สีจะเป็นสีขาวที่คุณยายใส่แบบนี้แล้วก็เป็นสีดำแบบนี้เป็น cotton แท้ 100% เหมือนกันใส่สบายมากเลยทุกคนเก่งเป็นคนออกแบบเองให้มันใส่ง่ายใส่สบายใส่ได้ทุกวาระโอกาสไปวัดไปทำบุญไปทำงานใส่ได้หมดนะครับทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ที่ LINE แอดอีสากนะครับใครที่ได้เสื้อแล้วอย่าลืมเอาเสื้อสวยๆมาแต่งตัวอวดกันได้ที่กลุ่มข้าวเจ้าหมากวนตีนกลุ่มนี้ มาอวดกันเยอะๆนะครับทุกคน LINE แอดอีสาน290 บาทมีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยด้วยไปดูคลิปกันเถอะยายมาบอกเลยว่า สากสากเดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆสากเดินดีๆสากโอ้ยเดี๋ยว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 สาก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  ลงไปยัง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  แม่งนี่ลูกกูเขาจะอาบน้ำ สาก มันเพิ่งอาบน้ำย่ายสีดาพ่อลูกไป ไปนี่ฝั่งนี้ <laughs> ฝั่งนี้ เฮ้ยเหมือนรู้เรื่องเลยอ่ะเราเคยมารีวิวเกี่ยวกับสตูดิโอเราแล้วนะครับว่าทั้งหมดเนี้ยคือสตูดิโอของเราเองแต่เราไม่รู้นะว่าเจ้าของเป็นใครแต่มันคือสตูดิโอของเราเองแล้วก็เอ้ยมาทางนี้ก่อนลูก มาทางนี้สากสากมาทางนี้สากสากจ้า สากมันก็จะเป็นวิวธรรมชาติทุ่งนาแบบนี้นะครับอันนี้มันเป็นข้อดีของเรามากๆเลยนะที่ว่ากรุงเทพอาจจะไม่มีแบบนี้หรอกแต่ว่าที่เนี่ยมันคือดีมากอันนี้คือท้องทุ่งนาน้องๆสามารถวิ่งได้หมดเลยตอนนี้ 17 นาฬิกาทุกคนก็จะเป็นวิวแบบนี้ชิลมากอากาศตอนนี้ 18 องศามันบรรยากาศมันดีมากจริงๆช่วงเย็นๆน่ะ ก็โพดพ่อเอาโดดขึ้นมานั่นเห็นบ่ เอากันนี่แหละครับบรรยากาศทุ่งนานะครับแต่เราจะพาลูกวิ่งนี่นามาอุ้มได้ยังไงเอาลงไปเดิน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 ลงบ่ลงได้บัดนี้มันเมีย ลงไปเดินลูกลงลง ลงไปเดินลง
Nope.
ลงอยากออกบ้านก็ต้องลงไปยัง ไปเดิน บัวปลาบ่เข่าทางบุญเราเดินไปทางนี้เราเดินไปทางนี้ ใครยังจำอ่างจากุชชี่เราได้บ้างตอนนี้ก็น้ำแห้ง
น้ำแห้ง
น้องลามาน้ำแห้งแล้วก็เยอะ นะครับ
A few moments later.
เนี่ยคือก่อนหน้านี้ที่เรามารีวิวอ่ะทุกคนคือตรงเนี้ยมันจะเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นน้ำแฉะๆแล้วก็เราจะเดินยากหน่อยเพราะตอนนั้นมันก็เป็นช่วงเกี่ยวเข่าอะครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้มันก็แบบว่าไม่ได้เกี่ยวเข่าแล้วนะฮะมันก็เลยแบบว่าพาน้องมาเดินได้หน่อยมันก็จะเป็นอีก feel นึงของทุ่งนาอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะค่อยๆไปกับพ่อนะเดินดีๆลูกเดินดีๆเดี๋ยวตกบวก เดี๋ยวตกบวกลูกเดี๋ยวตกบวกเดี๋ยวตกบวกสตูดิโอของเรามีเนื้อที่มากกว่า100ไร่จริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูห้องรับแขกของเราทุกคน อุ้ยเสียงดัง เสียงดังนี่ ลูกเข้าประตูนะประตูอยู่ตรงนี้นะขยับเข้าตรงนี้อ่ะเดินเข้าไปเดินเข้าไปก้าวให้พ้นประตูเดี๋ยวเตะ ก้าวสูงๆแอดมินก้าวสูงๆก้าวสูงๆนี่ห้องรับแขกของเรามันก็จะมีเตาผิงอยู่ตรงนี้เราแต่งแบบ nature ธรรมชาติใครที่เข้ามาในห้องรับแขกก็จะเหมือนแบบว่าได้อยู่ท่ามกลางต้นกล้วย จริงๆ ใครที่เข้ามาในห้องรับแขกของเรานะครับก็จะได้แบบ feel แบบธรรมชาติได้อยู่โอ้ยใครปิดไฟ ใครปิดไฟ เธอไม่ห้ามหน่อยเหรอเห็นบ่นี่นะกล้องมันไปหมดแล้ว ใครปิดไฟ ใครปิดไฟ
เอาละใบกล้วย
คือการที่พ่อหาม ถ้าก็ปล่อยแห้งค่ะ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเหมือนว่าอยู่ในป่ากล้วยนะแต่มันเป็นแบบมีความเจ็บจริงๆอ่ะทุกคนไป นี่คือห้องรับแขกของเราลูก ยิงงูกับกัดตายแล้วพอดี
กับเขาโพด
A few moments later.
ก็เรียนเชิญนะครับพี่ๆทุกคนที่อยากจะมาดูน้องนะฮะก็สามารถมาดูห้องรับแขกแล้วก็พี่ๆสามารถขับรถ10 ล้อมาได้นะใครรวยมีเงิน10 ล้าน20 ล้านอย่างเงี้ยขับรถทัวร์ขับรถ10 ล้อรถพ่วงมันจอดได้นะครับทุกคนนะอันนี้เรามีให้พี่ทุกคนนะครับเอาไป บอล เล่นแล้วบอลเล่นแล้วก็เรียนเชิญนะครับทุกคนเรียนเชิญเรียนเชิญเรียนเชิญเดี๋ยวลูกๆก่อนจะออกเดี๋ยวนะพ่อปิดแอร์ก่อน ติด
แต่เราเข้ามาเรายังไม่ได้เปิดเลยนะ
เอาเหรอ